ไอ้ห่าผีถ้วยแก้วบ้านใครก็เล่นกันสิบสามคนวะ
เฮ้ยพี่ เล่นกันเยอะๆอ่ะจะได้ไม่ค่อยน่ากลัวไง
ใช่ใช่ใช่เล่นกันเยอะๆแบบเนี้ยสนุกดีออกเนาะ
สนุกพี่อะดิเบียดขนาดนี้เข้าสิงหนูเลยไหมล่ะ
แหมคนก็เล่นกันสิบสามคนก็ต้องไปเบียดกันบ้างแหละ
ถามจริงเหอะเล่นกันเยอะแบบเนี้ยแล้วผีมันจะมาไหมล่ะ
งั้นเรามาลองเงียบให้ผีมันมาดูกันไหมครับ
ไอ้มอย เหรอเฮ้ย ว่าไงกูคุยไม่ได้
ฮัลโหลพี่โบ๊ทฮอนป่ะพี่
ฮอนนี่อะไรกูเล่นผีถ้วยแก้วอยู่
โหพี่แม่งมุ้งมิ้งว่ะโหผมจะแข่งผู้ดีตีฮอนแล้วเนี่ยพี่
เฮ้ยสัตว์กูคุยไม่ได้แค่นี้แหละ
แล้วฉันจะได้เจอผีไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใครขยับหรือเปล่าวะ พี่ลิ้นอย่าแกล้งกันนะเว้ยพี่
เฮ้ยเปล่าพี่ก็ไม่ได้ขยับ
เฮ้ยอย่าแกล้งกันนะเว้ยกันกลัวเว้ย
ใครแกล้งนะ โพ่งเตย
เย็นเย็นๆอย่าถึงขนาดแช่งให้พ่อใครตายเลย
แหมพี่เอกร้อนตัวเชียวนะพี่
อย่าแกล้งกันนะ เดี๋ยวผีไม่มานะคะ เรามารวมพลังกันใหม่ดีกว่าค่ะ
ถ้ายังทำไปเล่นกันอยู่ ระวังจะเจอดีนะครับ
ใช่ครับที่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องผีมาก เขาเล่ากันว่า
เขาไหนคะ
อืม เอาเป็นว่ามีคนเขาเล่ามาแล้วกัน
อ๋อค่ะ
คือที่เนี่ยเคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อน
ช้ามากไหมครับ
ก็สักยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแม่คุณนี่ตลกนะคุณก๊อฟ
โอ้ยพี่เอกเล่าต่อเลยค่ะไม่ต้องไปสนใจอีพวกบ้านี่หรอกค่ะ
คือที่เนี่ยเคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อนแล้วก็ป่าช้าที่เนี่ยไม่เคยมีการทำบุญใดๆอะไรทั้งสิ้นเลยดวงวิญญาณสัมภเวสีต่างๆเนี่ยไม่มีโอกาสได้ผุดได้เกิดยังคงวนเวียนไปมาล่องลอยอยู่แถวนี้
และด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้มันกว้าง ก็เลยมีเศรษฐีจากประเทศตรินิแดดแอนโตเบโกมาซื้อพื้นที่ตรงนี้สร้างเป็นสตูดิโอให้เราเช่าเพื่อถ่าย teaser วันนี้แหละครับ
เฮีย
เฮ้ยผมไม่ได้ด่าพี่ลินนะครับมันเป็นแค่คำอุทานเฉยๆครับพี่
น่ากลัวว่ะพี่หนูว่าเราเลิกเล่นกันเถอะนะคะ
จะรีบเลิกเล่นไปหาหอกแมรี่ผู้ชายก็ไม่มีไปหา
หนูจะรีบเลิกเล่นไปอมตีนมั้งคะพี่
หืมตีนเต็มหน้ากูเลยนะ
หนูก็ว่าเลิกเถอะค่ะ ไม่ไหวแล้วนะคะ ขนลุกปวดขี้หมดแล้วค่ะเนี่ย
ที่พูดมานี่เรื่องจริงหรือเปล่าคะพี่ หนูกลัวไปหมดแล้วอะ
เรื่องพวกเนี้ยไม่มีใครเขาพูดเล่นกันหรอกพี่
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยแล้วอย่างนี้ทำไมแก้วมันถึงไม่ขยับล่ะครับ
การที่เราจะทำให้แก้วมันขยับได้เนี่ยเราต้องอัญเชิญ
อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับเลย
นี่นี่ผีเข้าแล้วลูก
ก็หนูกลัวก็เลยร้องเพลงแก้กลัว
แหมมันใช่เวลาไหมจ๊ะ
จะได้เล่นกันไหมเนี่ยวันเนี้ยตลกกันจังเลยนะ
เหม็นว่ะ
เออผมขอโทษทีนะครับเวลาแบบตื่นเต้นทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเออผมว่ารีบๆเล่นกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มาแค่ลมฮะแต่ถ้าช้ากว่านี้หน่อยนึงคงมาเป็นก้อนนะครับ
หืมจริงๆเลยยังไงต่อนะคะพี่เอก
การที่เราจะทำให้แก้วมันขยับได้เนี่ย เราต้องอัญเชิญดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้มาอยู่ในแก้วใบนี้
อืมงั้นพี่เอกก็อัญเชิญเลยครับพี่
พี่ว่าพี่มีคนอัญเชิญได้ดีกว่าพี่เอกนะ
ใครอะคะพี่
เปิดจำนานมหาเทพแคทแคทอัญเชิญดวงวิญญาณจากขุมนรกชั้นที่ สามสิบแปดจุดสี่ พุ่งขึ้นมาความเร็วแสงทำทะแยงมุม ยี่สิบจุดสองห้า องศาข้ามเจ็ดป่าช้าออกไปหาแฮร์รี่พอตเตอร์เลยไกลไปถึงดาวอังคารนั่ง time machine ย้อนเวลากลับมาเหินเวหาอันตรธานหายไปในถ้วยแก้วครับผม
ผมว่านะ ตัวต่อไปแม่งยอยักษ์แน่เลยอะ
นั่นไงเขาก็ถามมึงแน่ๆเลยแคทแคท
หนูหนูว่าหนูว่าเราเลิกเล่นกันเหรอพี่ นะนะนะหนูกลัวว่ะ
นั่นสิหนูก็เริ่มใจไม่ดีแล้วเหมือนกัน
เรามากันขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็เล่นต่อให้มันจบๆไปเถอะ
เออใช่ขนาดฉันเป็นตุ๊ดฉันไม่จะกลัวเลย
แล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราจะรับมือกันยังไงล่ะคะ
นั่นสิคะเรามีมาตรการรองรับตรงนี้ยังไงเหรอคะ
โหยใช้คำก็เล่นๆไปก่อนสิ
เล่นต่อก็ดีนะพี่ เราจะรู้ไปเลยไงว่าผีอ่ะมันมีจริงหรือว่าไม่มีจริง
เอาจริงเอาจังกันหน่อยอย่าเล่นกัน
ถ้าดวงวิญญาณใดๆเข้ามาสถิตในแก้วแล้ว ขอให้ขยับด้วยครับ
อย่าแกล้งกันนะพี่
หนูกลัวแล้วนะพี่
ใครแกล้งปะวะ
ก๊อฟแกล้งปะวะ
เปล่าเลยพี่ขี้จะแตกแล้วเนี่ย
โบ๊ทล่ะ
เฮ้ยเปล่านะ
ผมก็เปล่านะ
ฉันฉันฉันก็เปล่านะ
หนูก็เปล่านะ
พี่ก็เปล่า
หนูก็เปล่า
หนูก็ด้วยอ่ะ
เปล่ากันหมดแล้วใครเลื่อนวะเนี่ย
มันแรงมาก
<laughs>